อร่อยไหมมีแตงอร่อยไหม อร่อยไหมคะขนมปัง ขนมปังอร่อยไหม นั่งกินเงียบเลยนะ อร่อยไหม อร่อย ฮะ อร่อยใช่ไหม อร่อยมากมาย ไหนหันมาดูสิ หมดหรือยัง โอ้ อร่อยใช่ไหม อร่อยใช่ไหมคะ